แนะนำตัวสวัสดีแฟนๆก่อนครับ
สวัสดีครับผมแปนธนวัฒน์คูสุวรรณครับ
สวัสดีครับนัทศุภณัฐเลาหพานิชครับ
จากซีรีส์เรื่อง
ผมกับผีในห้องครับ
ผมกับผีในห้องครับ
อืมใครเป็นผมใครเป็นผีคะ
ผมครับ
ผม
ผีครับ
<laughs> เป็นผีครับ
เออเอออ่ะให้เล่า character คร่าวๆให้ฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ผีเป็นไงครับ
อืม
<laughs> ผีก็เป็นผีที่แบบความจำเสื่อมจำอะไรไม่ได้แล้วก็แบบ
อืม
อืม
คือเหมือนในเรื่องอ่ะเรามี mission อยู่
อืมฮึ
ที่อยู่ในเงื่อนไขหลังความตายที่ต้องตามหาตัวเองแล้วก็สะสางปมในอดีต
อืมฮึ
ภายใน49วัน
อืมทำไงอ่ะ
อืม ก็เนี่ยมาขอให้คนนี้ช่วย
อ๋อ <laughs> ก็เลย พัดนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับพัดก็คือแค่ย้ายเข้ามาบ้านใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
อยู่ดีเขาก็มาเข้าฝัน
อืม
อืม
ขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ย character พัดก็จะเป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วด้วย
อืม
อยู่ดีก็มีผีมาได้ไงก็ไม่รู้มายุ่งอะไรเงี้ยพัดก็กลัวเขาไปอีก
เออ
อืม
เออก็ประมาณนั้นพัดก็จะเป็นแบบเด็กเนิร์ดชอบพวกแบบproduction ชอบดูหนังชอบทำหนังอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวพุ่มกราบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้กำกับมีความวินเทจนิดๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วตัวแปนเองคิดไหมว่าผีจะหน้าตาออกมาดูดีรอเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ
เออ
ปกติจินตนาการว่าผีจะเป็นยังไง
ผีก็ต้องน่ากลัวถูกไหมครับ
น่ากลัว
เออ
แต่นี่ อืม
อื
อืม <laughs> นี่ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
ม
อืม
เออเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เออผีจริงๆก็หน้าตาอย่างนี้ได้ด้วยเออ่แบบ
ใช
เป๊ะเป๊ะกว่าคนอีกนะครับผีเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ อืม
แล้วคิดว่ามี ใน character มีอะไรที่เหมือนตัวจริงของเราบ้างไหม
ผีครับ
อ๋อ
มีไหมครับ
อ๋อ น่าเป็นเรื่องของการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเออที่แบบว่าเหมือนกัน
เป็นผีที่แบบโอ้โห
เป็นผีสายแฟร์เหรอ
ใช่แฟร์มากแต่งตัวดีกว่าคนอีก
ใช่เป็นผีสายแฟร์
<laughs> โอ้โหผีนี่ต้องมาแต่งตัวให้คนใช่ไหมครับ
มันมีเรื่องราวอยู่มันมีเรื่องราวอยู่ต้องไปติดตามกันครับ
ต้องไปติดตามอันนี้ต้องไปติดตาม
อืม
อ่ะแล้วอย่างแปลนล่ะมีอะไรที่เหมือน
จริงๆของผมกับตัวพัดนะครับก็เหมือนด้านเรื่องแบบชอบดูหนังชอบ ดูมุมกล้องเรื่องกล้องเรื่องอะไรเงี้ยก็มีความเหมือนครับผมแล้วก็ เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจด้วยจริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจด้วยนะครับผมพูดไม่กลัวกลัวเหมือนกันแต่ว่า
กลัวผีเหมือนกันนะ
อาจจะไม่ได้กลัวแบบถึงขั้นพัดที่เขาแบบชอบขี้ระแวงขนาดนั้นอะไรเงี้ยตัวสั่นเลยหน้าเนอไปหมดแต่ว่า
โอ้ ตัวสั่น
อืม
ผมก็จะแบบ มองแล้วก็แบบอ๋อไม่มีอะไรมั้งอะไรเงี้ย
<laughs> มัง
ระแวงแล้วแหละไม่มีอะไรมาก
มัง
<laughs> ก็แบบ
<laughs> ไม่มีอะไรมัง
อืม
เออไม่มีอะไรมั้ง <laughs> อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้กลัวขนาดนั้น น่าจะประมาณนั้น
อืม
อืมอืมเนี่ยแต่ถ้าเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆมันจะเป็นยังไงบ้างอะ
ก็คือ ย่อๆก็คือ ผีขอความช่วยเหลือคน ให้ตามหาตัวตนของผี
ใช่
แค่นั้น <laughs> ย่อๆไง <laughs> ได้ไหมได้ไหมเข้าใจเนาะ
รู้นะเออรู้เรื่อง
เออรู้เรื่องไง
อืม อืมกระชับกระชับ
จบไหม conclude
อืม
อืม
พูดถึงการทำงานก่อน
ครับ
ตอนที่มาเจอกันครั้งแรกอะเป็นยังไงบ้าง
อืม
นั่นน่ะสิครับเป็นไงบ้างครับ
<laughs> เจอกัน
<laughs> ส่งไง
เจอกันเจอกันตอนเจอกันครั้งแรกก็คือมา cast
เออ
เออมา cast เลยที่ออฟฟิศพี่คิงใช่ไหมแล้วก็เจอพี่ตี
อ่า
เออเจอพี่ตีพี่อนุ พี่บอสก็ ยังไม่ได้อะไรมากเนาะตอนแรกแบบเจอกันแค่เออ
ชิวๆเนาะแป๊บแป๊บเดียวมากๆเลยอ่ะ
แป๊บเดียวคือเจอกันปุ๊บขึ้นไปแล้วแบบเล่นเลยโ
เจอเล่นเลย
อืม
อ้ตอนเจอกันครั้งแรก
แล้วก็กลับเลย
แล้วก็กลับเลย
<laughs> แค่นั้น
ตอนนั้นรู้หรือยังว่าแต่ละคนจะได้แบบเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเอ้ยจะได้เล่น
เพราะผมก็เล่นเป็นผีด้วยวันนั้นอ่ะผมก็ลองเล่นเป็นผีด้วย
ใช่วันนี้นี่ได้เป็นผีด้วยแล้วนะก็ลองเล่นเป็นคนด้วย
คือก็ลองสลับดูแล้วก็
ใช่สลับไปสลับมาแบบหลายรอบเหมือนกันเนาะ
ลองก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเล่นเป็นอะไรเหมือนกันตอนนั้น
ใช่
แล้วพอมารู้จักกันจริงๆคือตอนไหน
ก็ตอนที่เขาบอกว่า ได้เล่นนะอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วก็แบบโอ้ดีจังเลยแบบรู้สึกโชคดีที่ได้แบบได้ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ร่วมงานทางทีมดีฮับด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกโชคดีมากๆแล้วพอได้มารู้จักก็
<laughs> อ่า อ่า
สนุกนะจริงๆเป็นการเวิร์กช็อปตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วแบบโอ้โหเวิร์กช็อปก็มันมากเลยเพราะเรามันไม่ใช่แค่เรื่องคนธรรมดาอย่างเงี้ยมันเป็นแบบผีกับคนอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องแบบมีอะไรที่
สนุก มันมากสุดเหวี่ยงมาก อืม
advance ขึ้นไปอีก
ใช่
ทางกายภาพด้าน emotional ด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
มีไปทำการบ้านมาก่อนไหมว่าอีกฝ่ายเป็นแบบไหนเป็นสไตล์ยังไงต้องอะไรอย่างเงี้ยมีไหมไปส่องไปส่อง
อ๋อก็ มีไหม
ไม่มี <laughs> มีครับ
ผมไม่สนใจเลย มีหลังจากได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยแหละ
ใช่มีตอนที่แบบว่าคือเหมือนได้เจอกันแล้วแบบตอนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเห็นแล้วเราก็เข้าไปดูว่าอ๋อเขาเป็นแบบเออ
ก็เริ่มติดตาม
feel นี้สไตล์นี้มาสายนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อื ม
ให้บรรยายได้ feel นี้ที่ว่านี่คือแบบไหน
คือเป็นถ้าดูจาก IG นะฮะเป็นคนที่แบบมีความ art มากเออแล้วก็ IG เขาต้องมีรู้สึกว่าคุมโทนใช่ไหมคุณคุมโทน IG ใช่ไหม
หลังๆก็ไม่ค่อยแล้วแต่ก็แบบพยายามอยู่อะไรเงี้ย
เออเขาก็คุมโทน IG เป็นแบบ
อืม
art อืม
แล้วอย่างแปลนเราไปทำการบ้าน
ของพี่นาเขาก็จะเป็นสายแฟร์แหละเหมือนตัว character ผีเลยก็คือเป็นสายแฟร์สาย แต่งตัวนี่คือไม่เคยซ้ำนะครับผมใส่ครั้งเดียวไหมใส่ครั้งเดียวปะ
สามปะสามไม่ไม่ไม่ใส่หลายครั้ง
<laughs> ไม่ใช่ใส่หลายครั้งก็แบบ
ใส่หลายครั้ง
ค่อนข้าง เนียบ
อืม
เป็นคนเนียบเงี้ยครับผม
ตอนนี้พอได้รู้จักกันสนิทสนมกันมีมุมไหนที่รู้สึกว่าว้าว มีมุมอย่างนี้ด้วยเหรออย่างเงี้ยว่า
ว้าว
อ๋อ จริงๆเป็นคนตลกไง
ว้าว จริงเหรอเออ
เออเออ
เนาะ
แบบไม่คิดว่าจะเป็นเอาจริงๆไม่คิดว่าจะเป็นคนตลกเออ
จริงเหรอ จริงเหรอ
เพราะว่าดูจากในไอจีแล้วดูแบบ
อ่า
เออมันดู art art ดูแบบนิ่งๆแบบเออแต่จริงๆเป็นคนตลกเหมือนกัน
อืมจริงเหรอ
อืม
ไหนคำสิ
จังหวะตลกของเขาคือแบบไหนอะเป็นคนปล่อยมุกหรือเป็น
จังหวัดอะไรลูก
โบ๊ะบ้าไหม
คนที่แบบอยู่เฉยๆก็รู้สึกว่า
เป็นคนที่แบบเหมือนสมมติว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเล่นมุกอะไรอ่ะก็คือหันไปหาก็คือจะสามารถตอบมุกได้เลย
ตลก เออ
สาย support สายตามครับสายตาม
ทันที <laughs> หรือว่า
ไม่นำไม่นำเราตามเราชอบ
<laughs> หรือ หรือแม้แต่กระทั่งแบบจะแกล้งใครอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดขึ้นมานิดนึงแล้วหันไปมองหน้าคือแบบ ต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมสายตา
มี sense มี sense
มีเซนส์
อืม
ศึกษามาเยอะใช่ไหมคะแต่
ก็ฟังครับก็ดูครับผม
<laughs>
<laughs> ก็ดูก็ฟังก็เล่นไปไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืม
เพื่อทุกคนจะได้แบบยิ้มอะไรอย่างนี้
ใช่
เพราะเขาเครียดเรื่องเรามาเยอะ
<laughs> ไม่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 
อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะแล้วอย่างแฟนล่ะมีอะไรที่รู้สึกว้าวบ้างในตัวพี่นัท
ครับ พี่นัทเหรอว้าวเหรอ พี่นัทเขาก็ว้าวตลอดแหละเขาก็
ว้าวตลอด
<laughs> ด้วยความที่เขา
เห็นหน้าก็ว้าวแล้ว
เออด้วยความเป็นคนแบบ perfectionist
อืม
ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยเวลาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มีภาพในหัวค่อนข้างชัด
อืม
แต่งตัวหน้าผมการเล่นออกมาต้องไปถึงนี้นี้นี้หรือว่าแบบ อะไรกับแบบ ทุกอย่างอ่ะเขาจะแบบ เป๊ะ
อืม
เป๊ะเวอร์
ไม่เคยเจอมุมเขาหลุดเหรอแบบเสียอาการอะไรเงี้ยไม่เคยเจอเหรอ
ก็มี
ยังไงยังไง
เยอะ
อันนั้นก็ว้าวอันนั้นก็ว้าวแบบว่า
ฟังเสียงแบบมี
เฮ้ย เป็นไรอ่ะอยู่ดีก็ หายไปเลย ก็เรียกเรียกแล้วเออแต่งเหมือนแต่งหน้าอยู่บางตอนนั้น
อืม
ก็เรียกเรียกพี่นัทพี่นัท เหมือนเหมือนอยู่ดีก็หายไปเลยครับ งงแบบหลุดไปจากตัวแล้วอะไรเงี้ยวิญญาณอะไรเงี้ย
งง งงแบบ
วันนั้นน่าทำงานหนัก
ถ้าแบบว่านอนน้อยแบบเออพอมันติดกันแล้วแบบนอนน้อยเหนื่อยแล้วก็เลยแบบ
3 วันอะไรเงี้ย เริ่มแบบ คุยไม่รู้เรื่อง
เออคุยไม่รู้เรื่องแบบคิดอะไรไม่ออกแบบไปแล้ว
เออ
อืม
งั้นให้เล่าความ perfectionist ของเขาอะที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าโห
อืม
เขาขนาดนี้เลยนะอะไรอย่าง
เบอร์นี้เลยเหรอ
อืม
เงี้ย
เรื่องผม
อืม
อืม
เรื่องผมเนี่ยเขาก็จะแบบค่อนข้างซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
แหวกงี้งี้ เออตรงนี้ตัดอย่างนี้นะ
<laughs> อืม
แล้วก็เรื่องแบบ
อ่า
แต่งตัวเรื่องประดับเครื่องประดับแหวนเนี่ยสร้อยคอเขาก็ต้องมีนิดนึงอ่ะเออแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
<laughs>
เออเขาเป็นคนช่างสังเกตเราเหมือนกันเนาะ
เออ
ปากก็เห็นอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็เอออยู่เจอกันแบบเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วก็อ๋อเออ
แล้วมีเรื่องไหนที่แบบอยากซึมซับ จากอีกคนหนึ่งมาบ้างไหม เราอยากซึมซับ sense แฟชั่นพี่เขามาไหมหรือแบบนัดอยากซึมซับมุกตลกอะไรของน้องมา
มุกตลก
โอ้ตลกจริงๆก็อยากนะเพราะว่าจริงๆแปนอ่ะชอบแต่งตัวแต่ว่าไม่ใช่สายแบบว่า
อืม
แบบ
จ๋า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 
ใช่ไม่ได้สายจัดขนาดนั้นก็เป็นแบบ mix and match ทั่วไปแบบใส่เรียบๆสายแบบ
ใส่หม้อใส่หม้อไงแบบมินิมอล
มินิมอลแบบ คุมโทนอ่ะคุมโทนพอแต่พอเห็นวิธีการแต่งของเขาก็เออน่าสนใจน่าแบบเฮ้ยลองเอาอันนี้มาเล่นไหมอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
มีขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยจากเขาป่ะคะ
ก็ไม่ได้ขอหรอกครับก็ยืมเลย
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ก็ใส่อยู่ <laughs> ไม่ขอครับยืมเลยครับเราก็ต้องลองนะเราลองเราจะถามไม่ได้
เออต้องลอง ไม่แล้วแบบโชคดีมากแบบใส่รองเท้าไซส์เดียวกันเลย
เออเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเลยอ่ะเท้าเท่ากันเป๊ะเลยอืม
ก็เลยแบบอืมดีเลย
<laughs>
<laughs> ดีเลย
อืม
อ่ะแล้วนัทอะมีเรื่องไหนที่แบบอยากซึม
อืม จริงน่าจะเป็นเรื่องของแบบ กล้องอะไรเงี้ยเพราะเขาแบบถ่ายรูปเก่งไงแล้วเนี่ยแบบเพิ่งเริ่มมาหัดแบบเล่นกล้องฟิล์มเรื่อง
อืม
อืม
แบบเออเรื่องมุมภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อืมก็แบบดูดูเขาแบบเออยังไงแบบมุมมองเขาประมาณไหน
อืม
อื
อะไรเงี้ย
ม
แต่ไม่มีให้น้องถ่ายให้อย่างนี้ใช่ไหมมีไหม
มีได้
ก็มี
ก็มี ผัดกันถ่ายครับผัดกันถ่าย
อืม ครับผม
อืมใน part การทำงานล่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
การทำงานด้วยกัน
อืม
ก็จริงๆเต็มที่
เต็มที่
รู้สึกได้อยู่แล้วว่าแบบเขาเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็แบบ
เขา
คือแต่ละคนก็จะทำการบ้านของตัวเองค่อนข้างหนัก
อืม
อืม
อืมพอมาหน้าเซตอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
มันซิงก์กันโดยที่แบบว่า
มันก็จะ มันก็จะ sync กันแล้วก็แบบ
อืม
ค่อนผ่านค่อนข้างไวอะไรเงี้ยแบบว่าทำงานได้ค่อนข้างลื่น
อืม
อืม
ครับ
อืมเพราะว่า
อืม อืม
เวลาเราแต่งหน้าอะไรแล้วมาต่อบทกันแบบลองทวนกันหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อ่าแล้วก็พูดปุ๊บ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 ไปเรื่อง
ปึ๊บปึ๊บพอคนนั้นเขาเป๊ะอะไรเงี้ยมันก็เร็ว
อืม
อืม
อืมอ๋อเหมือนแต่ละคนก็แบบรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองพอมามันก็เลย
ใช่ใช่
ใช่พอมา
ง่าย
ใช่ใช่
ถึงปุ๊บมันก็แบบต่อกันแบบ ซิงกันเลยครับ
อืม
เรา support กันและกันด้านไหนบ้าง
อืม
support กันละกันก็จริงๆก็ support แบบส่วนมากก็แบบเป็น feel แบบให้กำลังใจกันเวลาเล่นอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันก็จะแบบ
อืม มีปัญหาแหละมันก็จะ
ทั้งคู่แหละบางทีแบบบางวันที่แบบบางวันที่เขาก็จะแบบตั้งใจมากแบบตั้งใจมากก็จะมีแบบเกรงบ้างบางวันเราแบบ
เออ
เราก็
สับสน
เออสับสนเราก็งงเออเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็แบบ
ทำไม่เข้าใจว่าเล่นอะไรยังไงแล้วก็แบบ พยายามอธิบายให้กันว่าแบบเอ้ยลองคิดมุมนี้ไหม
อืม เออ
หรือจริงๆมันอาจจะเขา พี่ติเขาอาจจะต้องการมุมนี้มากกว่ามุมที่เราตีความมาอะไรเงี้ยก็พยายามอธิบายให้เข้าใจ
ใช่ ใช่แล้วก็มีแบบ คุยกันช่วยกันตลอด
อืม
คือเหมือนเราสัมผัสได้เลยไหมว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยกำลังเครียดเรื่องนี้อยู่บทนี้อยู่รู้
โอ้ยรู้เลย รู้เลยคนเนี้ยรู้เลย
<laughs>
พอมาละ ทำไมไม่หันมาเลยวะหัน แบบเขาจะนิ่งมากเขาแบบอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะ
อืม
อืม
พยายามแบบ เนาะทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
พยายามโฟกัสพยายามโฟกัสแบบ
จนบางทีเราอ่ะเราก็ให้สเปซเขา
อืม
ในการทำพอมันจะเข้าอารมณ์ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าเขาต้องหยุดเล่นอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ทำงานแล้วก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าเจอเคยเจอ moment ที่เขากำลังตั้งใจอยู่แล้วเราไปแหย่อะไรเขาไปไหม
ก็ยังไม่ได้ใหญ่เราเห็นก่อนเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
ก็ <laughs>
อ๋อโอเค ก็ปล่อยก็แล้วก็
ใช่เพราะปกติก็จะเล่นกันแบบว่า
อืม
<laughs> ไปเรื่อยไปเรื่อย
ทั้งกองแหละครับเล่นกันหมด ทั้งกองเขาก็จะแบบสนุกสนานทีมงานแบ่บเฮฮามากแล้วก็แบบ
ใช ใช่พอถึงพอทำพอจะเข้า
แต่พอทำงานนี่คือแบบปุ๊บ จริงจังมากเป็นแบบทีมงานที่ละเอียด
จริงจังมาก
อืม
ละเอียดมากแล้วก็แบบ
อืม
โหจริงจังก็คือแบบเด็ดขาดไอ้คุณอยู่ต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ดีมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อย่างนี้อยากได้แบบนี้ feel นี้เลยนะอารมณ์นี้เลยนะ
เล่นได้แต่ว่าเราก็ต้องรับผิดชอบของเราด้วยทำให้
ใช่
แต่ละคนคือเพิ่งเจองานที่ละเอียดสุดๆก็คืองานนี้เลย ใช่ไหม
จริง
เรารู้สึกเลยใช่ปะ
จริง
จริง
จริงแบบ
ค่อนข้างมากแบบว่า พี่ตีพี่บาสพี่อนุคือแบบโอ้โห
detail
อย่างถ้า คือถ้าลมณ์ไม่ได้อะเขาไม่ให้ผ่านเลยอะ
ใช่
อืม
แบบ
หรือแบบ เขาก็จะพยายามหาวิธีอธิบายให้เราเข้าใจให้ได้ว่าแบบเฮ้ย
ใช่
หรือว่าลองเล่นแบบนี้
คิดแบบนี้ไหมประมาณนี้เรื่องนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเราชอบมากเพราะว่าเขาแบบ
อย่าไปพยายามแบบอืม
detail แบบทุกรายละเอียดเลยบางทีแบบว่าเรารู้สึกว่ามันได้แล้วนะ
อืม
แบบเพราะว่าแววตามันต้องได้มากกว่านี้อีกอะไรเงี้ยเราก็ต้อง
หรือแบบต้องมีเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะไม่ใช่แค่เรื่องเดียวมันต้อง
ใช่ ใช่เรามีหลายเรื่องเราต้องเพิ่มเรื่องนี้เข้ามาหน่อยคิดเรื่องนี้เพิ่มซิดูว่าแบบเป็นยังไงอะไรก็มีการแชร์มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แสดงว่าซีรีส์เรื่องนี้คือแบบความที่อะไรนะ feel อารมณ์มันจะต่างจากทุกเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่จริงๆมัน ด้วยเรื่องด้วยแหละด้วยความเป็นผีความเป็นคนอ่ะ
เนาะ
แค่นี้มันก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วอะครับความสัมพันธ์ระหว่างผีกับคนน่ะบางทีเรานึกว่าผีมันก็แบบต้องน่ากลัวแต่อันนี้เขาเป็นผีที่
ใช่
จริงๆเขาก็คือคนคนหนึ่งอะแหละแต่แค่แบบ
อืม
อาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้เขากลายเป็นผีก็คือแบบความจำไม่ได้หรือว่าสัมผัสไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยแต่ทุกอย่างมันเหมือนเดิมไงทีนี้เราก็ต้องแบบ เฮ้ยความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะเขาเพราะ
อุ้ยนี่มันจะหนักไปทางดราม่าหรือทางอะไรอ่ะ
จริง จริงๆมันก็
จะบอกว่านี่เป็นซีรีส์ดราม่า
มันไม่ได้มัน
มันเป็น
จริงมันเป็น romantic comedy เออ
romantic horror ป่ะ
horror เออ
ใช่ครับพี่เห็นพี่บายเคยบอกแบบมีความแบบ
เออ
romantic comedy ด้วย horror ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ดราม่า ด้วย
มันจริงๆนะว่ารู้สึกว่าดราม่ามันก็สุดนะ
สุดมากสุดมาก
comedy ก็สุด
อืม
แบบโรแมนติกก็สุด
อืม
แบบ
หวานก็หวานนะ
ใช่หวานก็หวานจนแบบหวานเจี๊ยบ
หวานก็หวานเลยนะ จิหวานเจี๊ยบเลยตกใจเลยหวานตกใจโอ้
<laughs> หวานตกใจ
เบอร์นี้เลยเหรอ
เออ
เอางี้เลยเหรอใช่แบบ
เออ
เราก็แบบตกใจนิดนึงพอมันหวานก็หวานสุดอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
เนี่ยกำลังจะเข้าพอดีว่าเป็นยังไงบ้างคะในการเล่นฉาก
หวาน
love
หวานหวานใช
เหรอ
scene อื่
โอ้ยชิว
ม
ชิล
chill
<laughs>
<laughs> แต่ chill นะ chill นะแต่เรารู้สึกว่าก็ chill นะไม่ได้แบบเหมือนมันไม่ได้แบบโหแบบ
ไม่
ห้าหก take เลยขนาดนั้น
ไม่ได้ไปแบบว่ากังวลว่าเราจะเล่นอะไรยังไงแต่ว่าแบบ
อืม
ก็ปล่อยไปตาม character ท
ใชี่
ความสัมพันธ์เป็นตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็เล่นตามบทที่เขาเขียนมา
อืม
ตอนแรกรู้หรือเปล่าว่าเราจะหวานเจี๊ยบเลยขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ตอนแรกผมอ๋อผมกับผีเออน่าจับกันไม่ได้แหละ
เออ เออ
เออ
เออ
ก็คงไม่น่ามีอะไรเยอะมั้ง
เออ
เออเราก็คิดอย่างนั้นนะ
อืมใช่
พอไปมาๆอ้าว
บทมา
โอ้โหแบบว่า
บทมาหนึ่งพอไปเจอหน้าเสร็จก็เปลี่ยนอีกเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
หืม เพิ่มเอ้ยเอาตรงนี้อีก เฮ้ยเพิ่มบทคือ ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคือเพิ่มบทตลอดเวลา
ใช่
คือหน้างานคือแล้วแต่ feel เลยนะบางทีแบบว่าเฮ้ยเราอยากพูดนี้ก็พูด
เพิ่มใช่
อืม
พี่บาสเขาซื้อก็โอเคหรือพี่ตีเขาบอกเฮ้ยเติมตรงนี้ให้มันเต็มให้มันรู้สึกว่า
ใช่ ใช่
มันส่งกันอะไรเงี้ยก็เติมอะไรเงี้ยไม่ได้
ใช่
fix เรื่องนั้นเลยเขาค่อนข้างแบบ
ดีมากแบบปล่อยอิสระให้เราเหมือน
เนาะให้มันดูธรรมชาติมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วเหมือนบางทีแบบว่าเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาเติมอันเนี้ยให้เราได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเดินมาบอกเราว่าแบบเฮ้ยเพิ่มอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยมันก็แบบดีครับดี
อืม
เป็นการการันตีว่าเพิ่มอย่างเดียวไม่มีตัด
เพิ่มอย่างเดียวครับไม่มีลดครับ
เอ๋มันก็จะเพิ่มอรรถรสจาก comic ขึ้นมาใช่ปะ
<laughs> ใช่ใช่มันจะเข้มข้นมากๆครับเรื่องนี้
ใช่ เยอะเยอะขึ้นมากเลยนะครับเพราะว่าเขาเพิ่ม
มากครับ
background
อืม
ของตัวละครไปเยอะมากอย่างตัวภพ
อืม
อืม
ตอนแรกไม่มีชื่อใช่ไหม
ใช่ไม่มีชื่อตอนแรก
อ่า
ของ comic ยังไม่มีชื่ออะไรเงี้ยแต่พอเป็นหนังปุ๊บก็มีชื่อมี
อืม
ใช่
ครอบครัวมีเบื้อง background ของเขาว่าที่ซับซ้อนแล้วก็มีปมอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ตัวนี้เขาก็มีแบบเรื่องแบบครอบครัวเหมือนกันมีปม่มีเรื่องราวอะไรในใจ
อืม มีปมเหมือนกันใช ครอบครัว
อืม
อืม
อ่ะแล้วตัดไปที่ love scene กลับมาใหม่ค่ะตัดฉากเข้ากลับไปที่เตียงเหมือนเดิม
ครับ
ครับผม
อืม
เออเขินไหมตอนเล่นด้วยกัน
ก็
ก็ไม่ มันก็ปกติเนาะมันก็แบบ
เนาะ ไม่ได้แบบว่าเก่งหรือว่าเขินว่าต้องจะต้องเอ้ยเดี๋ยวต้องจูบนะไม่ได้แบบกลัวอย่างนั้นแต่ว่าเราไปโฟกัสว่าแบบเฮ้ย
เรา อืม อ๋อ อารมณ์เราจะแบบประมาณไหนไต่ระดับประมาณนี้แบบนี้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม ออกทำไงให้มันออกมาแล้วแบบคนรู้สึกจริงๆว่า
ใช่
เฮ้ยตัวละครนี้เขารู้สึกจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
รักกันนะ อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเหมือนตอนนั้นเรากลายไปเป็นตัวละครแล้วแหละมันก็เลยไม่มีอารมณ์เขิน
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วไม่ได้มีการเวิร์กช็อปหรือว่าไม่ได้มีการแบบเตรียมตัวเลยนะไปถึงวันนั้นแบบจูบ
ใช่ก็คือ ใช่ อืม
แฟนๆก็คือคาดหวังได้เลยแหละความหวานเจี๊ยบเนี่ย
มีแน่นอนมีแน่นอน
<laughs> มีแน่นอนแน่นอนครับหวังว่าจะถูกใจกัน
อ่ะ สุดท้าย เออหลังจากร่วมงานกันมีอะไรที่แบบว่าอยากขอบคุณกันไหมเพราะว่าน่าจะเป็นมันต้องอาศัยการเป็น partner ด้วยกันเนาะ
ผ่านอะไรมาเยอะ
อื
กว่าจะทำอะไรเงี้ย
ใช่
ม
ได้เงี้ย
ก็อยากขอบคุณพี่นัทนะครับที่
อืม
ตั้งใจทำงานมากเป็นคนที่ทุ่มเททุ่มเททุ่มเทกับเรื่องนี้มากจริงๆแล้วก็ มันเห็นได้ชัดแหละว่าเวลาตอนเราเล่นออกมาเขาพร้อมขนาดไหนที่จะ ส่งกับเราส่งให้เราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะครับที่ตั้งใจ
อืม
มาก
ครับก็แล้วขอบคุณทุกเรื่องเลยแบบตอนนี้ก็ตั้งใจมากๆเหมือนกันตั้งแต่แบบเวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ยก็ทั้งคู่ก็ตั้งใจแล้วแบบสุว่าก็เป็น
ๆอืม
partner ที่ดีแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจกันตลอดครับอืม
อืม
สุดท้ายอยากให้ปิดด้วยการขายเปิดแผงให้หน่อยว่าแบบน้องเราดียังไงพี่เราดียังไง
อ่า
อ่ะ อ่ะ
เอออ่ะ ขายพี่นัทเหรอครับพี่นัทนะครับก็ ฝากพี่นัทด้วยนะครับรับบทเป็นภพนะครับผมเป็น
อืม
พี่ที่ตั้งใจมากๆเพราะว่าต้องเล่นเป็นผีแล้วเขาก็ไม่มีไม่ต้องคือนึกไม่ออกว่าผีจะเล่นยังไงเล่นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ทำการบ้านในการดูหนัง
อืม
ปรึกษาเห็นไปคุยหลังไมค์กับผู้กำกับกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยหา direction ว่าแบบเอ้ยจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ เป็นคนที่ตั้งใจมากๆแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะผมว่าก็ฝากทุกคน เชียร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจเขาแล้วก็ นั่นแหละครับฝากด้วยครับพี่นัทศุภณัฐครับผม
<laughs> โอ้ย
ดีไหม
จอยเหมือนกันนะเอาจากใจโฟกอะ
ครับผม
ก็ขอฝากน้องแปลนด้วยนะครับก็เรื่องนี้เป็นแบบว่าเต็มตัวเรื่องแรกของน้องแล้วน้องก็แบบว่าตั้งใจมากๆเหมือนกันนะครับก็หวังว่าก็อยากให้ทุกคนรักน้องเยอะแล้วก็ไปติดตามน้องกันเยอะๆนะครับ
อืม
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 แล้วเคมีนัดเป็นนัดอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นรสอะไรคะ
รสอะไรอ่ะ
รสอะไรเหรอ
รสอะไรคะ
โอ้โห
รส
เปรี้ยวหวานเค็มอย่างเงี้ยเหรอครับ
รสมัน อ๋อรสชาติเงี้ยเหรอฮะ
เออรสชาติเออรสชาติจะเป็นยังไงถ้าเปรียบให้เป็นอาหารเงี้ยเหรอ
ยำเหรอ เออเปรียบเป็นอาหารแล้วเป็นอาหารรสแบบไหน
มีหมดนะแล้วกัน <laughs> เปรี้ยว
อ่ะ
หวานอาจจะไม่หวานเจี๊ยบ
อืม
อืม
แต่ก็มีความแบบ เค็ม <laughs> เป็นเค็มไม่น่าดี <laughs> เค็มไม่น่าดีเค็มมัน
อืม
น่าจะแบบว่า
เขาเรียกว่ากลมกล่อมรสชาติที่แบบลงตัวอะไรเงี้ย
กลมกล่อมละกันเออกลมกล่อมดีกว่า
อืม
สวัสดีปีใหม่แฟนๆมายาทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆมายาทุกคนนะครั บ ก็สำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับไงก็ฝากซีรีส์เรื่องของเราด้วยนะครับผมกับผีในห้องครับ
ทางช่อง3และ VTV นะครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย